พอกินละตัวนี้แม่นบ่
ครับผม
เอาเบิ่งมันแม่นไส้แดงอีหลีบ่พี่น้องบาดนี้อ้าวสิได้เห็นกันจ้า
<chuckles> อันนี้ อันนี้ก็อยู
สิได้เห็นกันบ่บาดนี้ถ้าเบิ่งเด้อเนี่ยเตรียมพร้อมค่ะพี่น้องพร้อมบ่หมอลำพร้อมละเด้อ
่ อัน
ตับ
ครับผม อันนี้ก็อยู่
นี่
คว
ของแท้เลยจ้าบาดนี้
ความแก่ของเขานี่ก็สิอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ตัวนี้แม่นบ่คะ
บ่บ่บ่ทัน
บ่ทันเต็มร้อย
บ่ทันแก่ร้อย เพราะว่าแต่ว่าลูกค้าบางคนเขาก็สิมักแบบ
อ้าวนี่บาด เขามักซ้ำนี่
มีเปรี้ยวแหน่ มีเปรี้ยวนำ
อืม
ครับ
อุ้ยสมางามแท้ขาวจูนพูนป้าเซ็ตส่งเซ็ตตีนกินได้เลย
ครับผม <chuckles>
<laughs> สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายหมอลำทำเกษตรมาอีกแล้วเด้อจ้ามื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเยี่ยมสวนมักซิดา หรือว่าสวนฝรั่งไส้แดงหงเป่าสือจ้าสวนนี้เป็นของคุณอนันต์คำลอยหรือว่าพ่อน้องมณีจ้าพิกัดอยู่บ้านห้วยแดงตำบลดอนจิกอำเภอพิบูลมังสาหารมีการพัฒนาสายพันธุ์มักซิดาหลายๆสายพันธุ์นำเข้ามาปลูกเพื่อเป็นการทดลองและเพิ่นได้ผลอีหลีเด้อจ้าพี่น้องคือมักซิดาไส้แดงที่เป็นที่นิยมของตลาดกำลังขายดิบขายดีเลยจ้ะเดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งเอาเทคนิคดีๆการตัดแต่งการใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยใส่แบบใดจังสิได้ผลผลิตหลายๆมื้อนี้มาพ้อกับคุณอนันต์คำลอยพร้อมๆกันจ้า
อันนี้ดก
ป๊าดตีโถต้นนี้สมคักแท้จ้อนเอ็นอุ้ยคุณอนันต์สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีคุณแม่ครับ สวัสดี อ่า สวนหมอลู่ทำเกษตรครับ
เป็นจั่งใดอยู่ดีมีแฮงเนาะ
ครับผม
อ้าวมื้อนี้ขออนุญาตเข้าสวนเข้าเยี่ยมชมต่างมาเยี่ยมยามถามข่าวมานำเอาความรู้ไปฝากพี่ต้อนน้องนำจ้ะ
อยู่ดีมีแรง ครับผม
อันแต่ก่อนเราปลูกเป็นบักซีดากิมจูนะปัจจุบันยังปลูกอยู่บ่คะ
ครับผม สำหรับ อ่า บักสีดากิมจูนะครับ ก็ปีนี้นะครับ เข้าเป็นปีที่สามแล้วครับ จะเข้า อ่า ต้นพันธุ์ของเรานะครับก็ยังมีอยู่ครับ เราก็ทำการดูแลรักษาไปเรื่อยเรื่อยนะครับ แล้วก็ด้วย ด้วยบักสีดานะครับ ช่วงนี้นะครับมีการพัฒนาสายพันธุ์ไป ไปหลาย หลายสายพันธุ์นะครับ ซึ่งเราก็ได้ติดตามนะครับ แล้วเรา เราไปเจอ เจอบักสีดาสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ซึ่งได้รับความนิยมนะครับ ก็คือบักสีดาพันธุ์หงเป่าสือนะครับ เป็นบักสีดาไส้แดงนะครับ นะครับ เราก็เลยนำมาทดลองปลูกก่อนนะครับ ที่สวนเรานะครับ อ่า เพื่อจะดูว่าเราสามารถที่จะดูแลบำรุงรักษาแล้วก็เฮ็ดเป็นธุรกิจได้บ่นะครับ
ก็เลยได้นำมาปลูกแม่นบ่คะ
แล้ว ครับผม แล้วพอเรานำมาปลูกนะครับ ก็มีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับ แล้วก็ผลผลิตออกมาก็ให้ผลผลิตที่ดี รสชาติก็ดีนะครับ แล้วก็เป็นที่ต้องการของลูกค้านะครับ นะครับผม
เว้าภาษาบ้านเราง่ายๆก็คือเอามาแล้วมันก็ขายได้
ครับผม
ขายได้แล้วก็ขายดีนำ
แล้วก็ราคานะครับก็ดี ดีกว่า อ่า บักสีดา อ่า ชนิดอื่นอื่นนะครับ สำหรับหงเป่าสือนี่ครับ ผม อยู่สวนนะครับ อ่า ขายอยู่กิโลละหนึ่งร้อยบาทนะครับคุณแม่
เต็มออเดอร์เลย
ก็
มีแต่ผู้สั่งบ่คะหรือจั่งใด
ครับผม
เอาไปตามสั่ง
ก็มีแต่ผู้สั่งครับผมตามสั่งครับ
อ๋อ เอาไปตามสั่ง เราบ่ได้ไปวางตลาดธรรมดา
แม่น แม่นครับ ช่วงนี้สำหรับหงเป่าสือนี่เราบ่ได้
อ๋อ
บ่ทันได้เอาไปขายอยู่ตลาดเลยนะครับ เพราะว่า อ่า ลูกค้านี่จอง จองไว้นะครับ
อ๋อ บัดนี้ความแตกต่างในการดูแลบักสีดาไส้แดงหงเป่าสือกับดูแล อั่น บักสีดากิมจูนี่ ตัวใดดูแลยากดูแลง่ายกว่ากันคะ
สำหรับ อ่า หงเป่าสือเนี่ยครับ จะ จะดูแลยาก ยากกว่า ยากกว่ากิมจูนะครับ เพราะว่าหงเป่าสือเนี่ยครับ เป็นบักสีดาที่ เอ่อ ใช้การเจริญเติบโตที่ ที่ค่อนข้างจะต้องดูแลแบบใกล้ชิดนะครับ คือให้ ให้น้ำก็ต้องให้หลายนะครับ ให้ ให้ ให้ปริมาณที่เยอะกว่า อ่า กิมจู แล้วก็ ปุ๋ยนะครับ บ่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกนะครับ ก็ต้องให้แบบสม่ำเสมอ ที่เห็นอยู่นี่นะครับ จะเป็นขี้หมูครับ ตอนนี้เราเลือกใช้เป็นขี้หมู ขี้หมูนี่ ข้อดีของขี้หมูนะครับ ก็คือเวลาเราใส่ลงไปแล้วนะครับ อ่า ใบนะครับ สังเกตดูใบของเขาครับ ใบ ใบยอดเนี่ยครับ ดูสิครับคุณแม่ ยอดนี่จะอวบ อวบนะครับ ใบอวบเขียวนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของขี้หมูนะครับ คือแบบว่าหญ้าครับ หญ้าบ่ค่อยมีครับผม
อืม
ครับผม
ข้อแตกต่าง
ครับ
เว้าง่ายง่ายว่ามัน พืชสามารถนำไปใช้ได้เร็วนำมันงามไว
แม่น แม่น แม่นครับแม่นครับ ครับผม
งามไวแล้วก็หญ้าก็บ่เกิด เราก็บ่ต้องมาเสียเวลาในการทำความสะอาดเรื่องหญ้าแม่นบ่คะ
ครับผม
โอ้นี่มันมีข้อแตกต่างค่ะ
แต่สังเกตเบิ่งว่าถ้าเราใช้ขี้งัวนี่ครับ แป๊บแป๊บนี่ครับ มันจะมีแบบหญ้าขึ้นมาหลาย
อืม
ครับผม
บัดนี้ อั่น เราปลูกนี่เนาะ ตั้งแต่เริ่มต้นจากการปลูกทีแรกนี่ เราใช้เป็นกิ่งพันธุ์นี่เป็นกิ่งตอนหรือเป็นกิ่งทาบคะ
อ่า ที่สวนนะครับ จะเป็นกิ่งตอนนะครับ เป็น เป็น เป็นกิ่งตอน เริ่มแรกนะครับ เราก็ อ่า สั่งซื้อนะครับ สั่งซื้อเป็น เป็นกิ่งตอนเข้ามาเลยนะครับ ตกอยู่ อ่า กิ่งละประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เป็น เป็นตุ้มตอนนะครับ บ่แม่นต้นที่ชำลงถุงดำนะครับ
โอ้ เป็นตุ้มตอน
ครับ เป็นตุ้มตอน เรา
แล้ววิธีการตัดแต่งที่ว่าให้มันเป็นทรงพุ่มเดะคะคุณอนันต์
ครับผม สำหรับ อ่า การตัดแต่งเนี่ยนะครับ เริ่มแรกนะครับ นี่ เอ่อ คุณแม่สังเกตเห็นนะครับว่า เอ่อ ต้น ต้นมักซิดาเราเนี่ยครับ ทำไมมันถึงแตก แตกพุ่มแต่น้อยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยจะตัดแต่งกิ่งแต่น้อยนะครับ เมื่อเราตัดนะครับ เห็นบ่ ถ้าเราตัดปั๊บนี่ มันจะแตกออกให้เรานะครับ แตกออกมาสี่กิ่ง เราก็มาตัดอีก มันก็แตกให้เราอีกครับ
โอ
จ้นใช้ระยะเวลาที่คุณแม่ถามผมนะว่าจัก จักระยะเวลายาวปานใด
จักเดือน
แม่น จักเดือนเราค่อย
จักเดือนเราเราจั่งค่อยเก็บผลผลิต
ครับ เราก็ปล่อยไปเรื่อยเรื่อยจนอยู่สวนนี่ประมาณแปดเดือนถึง อ่า หนึ่งปีนะครับ จนมันได้ขนาดทรงพุ่มปานนี้ คือที่อายุที่คุณแม่เห็นนี่เนี่ย ที่คุณแม่ถามว่าต้นพันธุ์ของเรานี่อายุเท่าใดแล้วเนี่ยครับ อันนี้ปีหนึ่งนะครับ ปีหนึ่ง ปีหนึ่งกับอีกประมาณสี่เดือนห้าเดือนนี่แค่นั้นเองนะครับ ที่เห็นอยู่นี่ครับ
บัดนี้ความแตกต่างระหว่างการให้ผลผลิตระหว่างต้นทรงพุ่มแบบนี้ กับต้นง่ามะเรงเงงางาไปไผไปมัน มันแตกต่างกันหม้องใด
แตกต่างกันหลายครับ ถ้าเราตัดแต่งกิ่งบ่อยๆ กิ่งมันหลาย มันก็ให้ผลผลิตหลาย บักสีดานี่แปลกครับ แปลกอย่างหนึ่ง แฮ่งตัดแฮ่งออกหน่วยนะครับนี่นะครับ
โอ
คุณแม่เข้ามาเบิ่งใกล้ๆนะครับ
้
นี่ มาเบิ่งใกล้ๆนะครับ เห็นบ่ เราตัดหม้องนี้แม่นบ่ครับ ปั๊บ มันแตกออกให้เราสามกิ่งแม่นบ่ครับ แตกให้เราสามกิ่ง เบิ่งติล่ะครับ หน่วยมันจักหน่วยบาดนี้ครับ สามกิ่งนี่ครับ คุณ
อืม
เห็นบ่ครับ อันนี้เราเอาเบิดเด้อครับ
ม้วนนี้แม่นบ่คะ บ่ได้บ่ได้เอาออกแม่นบ่
ครับผม บ่ได้เอาออก
อุ๊ย มันสิบ่ง่าหัก
ก็ เราก็ดามเอาครับ ดามเอา
เพราะว่าเราอาศัยว่าทรงพุ่มเพิ่นเตี้ย แล้วก็การส่งลำเลียงอาหารนี่ทั่วถึงแม่นบ่คะ
ครับ ก็เราก็บำรุงให้มันทั่ว
โอ
ให้มัน้ถึงครับ
เว้าง่ายง่ายว่าให้กินให้อิ่ม
ครับ เราก็ เราก็บำรุง อันนี้ อ่าการดูแลรักษาเนี่ยนะครับ
อืม
เราก็อยาก อยากจะแนะนำว่า เอ่อ เราต้องเฮ็ดให้มันสม่ำเสมอนะครับ บ่แม่นว่าเห็นหน่วยมันหลาย
จั่งมาให้ฝุ่นให้ปุ๋ย
ค่อย แม่นครับ เราต้องเฮ็ดอยู่ตลอด เฮ็ดอยู่ตลอด
อ๋อ
เฮ็ดให้มันทั่วถึงทั่วไปนะครับ
เฮ็ดให้มันทั่วถึงคือให้เขากินอย่างสม่ำเสมอ อุ๊ยส่ำนี้พอห่อแล้วแม่นบ่คะคุณอนันต์
ครับผม ครับผม ไซซ์นี้ ไซซ์นี้ก็เริ่มสามารถที่จะห่อได้แล้ว อะ เป็นหยังเราคือเอาเบิดครับ มันขึ้นอยู่กับ อ่า ตลาดของเราครับ ตลาด ตลาดเรา เพราะว่าตลาดนี่บ่
บ่ต้องการหน่วยใหญ่แรง
ลูกค้า ครับ ลูกค้าบ่ต้องการหน่วยให้
โอ
ญ่ ต้องการปริมาณครับ ลูกค้าของ
อยากได้หลายหลายหน่วย
ครับผม อยากได้หลายหลายหน่วย ก็เลย
อืม
ก็เลยเฮ็ดให้มันมี
เฮ็ดตามใจลูกค้า
ครับผม
โอ้เฮ็ดตามความต้องการจ้ะพี่น้อง
ครับผม ครับผม
จั่งซี้นี่เอาไว้เบิดติซั้นนี่
แม่นครับ แม่น
อุ๊ย บัดนี้แหล้ว บัดง่าสิริก็สิบัดนี้แหล้ว
อ่า
ย้านได้หาไม้ค้ำ
เป็นหยัง เป็นหยังที่จั่ง เราจั่ง สำหรับหงเป่าสือนี่ เราจั่งดู ต้องดูแลให้ ให้ถึงครับ เพราะว่าถ้าเราดูแลบ่ถึงนี่ บักสีดาหงเป่าสือนี่ครับ จะสลัดลูกครับ
โอ้ เพิ่นสิถิ้มลูกเพิ่นเองโดยอัตโนมัติ
แม่นครับ บ่คือจั่งกิมจู กิมจูจะบ่ค่อยถิ้มลูกครับ จะบ่ค่อยสลัดลูก
อืม
ถ้า ถ้าเราดูแลให้น้ำให้ปุ๋ยนี่ บ่ บ่ถึงสำหรับหงเป่าสือนี่ครับ มันจะดอกหน่วยมันจะร่วงครับ
โอ้
หน่วยจะร่วงนี่จั่งซี้ล่ะครับก็ยังมีให้เห็นอยู่ สภาพอากาศก็ก็มีผลสำหรับการร่วงของบักสีดาคือกันนะครับ
ถ้าร้อนแรงแม่นบ่คะร้อนแรงก็หล่นคือกัน
แม่นครับ ครับผม บักสีดา
อุ๊ยสมาคักแท้พี่น้อง
หงเป่าสือนี่จะมักอ่าอากาศเย็นๆนะครับ อากาศเย็นๆ
บัดนี้บัดเวลาเราห่อเนาะ เราห่อนี่จำเป็นบ่เราต้องเอาตัวนี้มันออกนี่ๆๆ นี่ๆๆห่อเลยแม่นบ่คะ
อ่าบ่จำเป็นครับบ่จำเป็น ก็ที่เขาเขาเรียกสะดือมันนะครับสะดือที่ที่เอาออกนั่นเพราะว่าอ่าเขาเขากลัวว่าจะมีอ่าแมลงนะครับแมลงอยู่อยู่หม้องนี้
ค่ะ ค่ะ
อ่าเด็ดออกได้นะครับ เด็ดออกได้ เพื่อที่จะบ่บ่ให้แมลงมันอยู่ในนี้นะครับเพราะว่า
โอ้ เพื่อสำรวจ
ครับเวลาเวลาเราห่อนี่ถ้ามันมีแมลงอยู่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 นี่นะครับอ่ามันก็จะบ่ตายมันก็เจริญเติบโตยังยังกินบักสีดาเราอยู่
อืม เว้าง่ายง่ายว่าส่ำสำรวจเนาะ
ยังกินหน่วยมันอยู่ ครับ
ส่ำสำรวจว่ามันมีแมงไหม้อยู่ในบ่ คันมีแมงไหม้
ครับ
ไหม้อยู่ใน คันเรามาเอาสะดือมันออกเราก็สิเห็น
แม่นแม่นครับ
โอ
แต่ที่ส้วนนี่ครับคุณแม่สังเกตเบิ่งครับ คุณแม่สังเกตเบิ่งว่าอยู่สวนนี่มันจะสะอาดแบบนี้ เพราะว่าเราใช้สายยางรดน้ำนะครับเราจะมาล้างอยู่ตลอดครับอ่าล้างล้างเกสรล้างเกสรเขาออกนะครับ เพื่อที่จะบ่ให้อันนี้บางเทื่อเกสรตัวนี้นะครับ ถ้าเขาร่วงลงมาแล้วมามาถูกหน่วยเขานี่มันก็เฮ็ดให้หน่วยเขาลายได้เหมือนกับมันเป็นโรคแล้วก็ตัวใบเราก็มาลิดออกนะครับ
อืม
มาลิดออกมาลิดออก
อืม
เพราะว่า
เป็นหยังจั่งต้องเอาใบออกบัดนี้
อ่าบางคนบอกว่าบักสีดาสวนเจ้าคืออั่นผิวงามแท้นะครับก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเอ่อตัวนี้ตัวเกสรของเขานี่ก็ถ้าเกิดว่าเขามาร่วงแล้วก็มามาถูกหน่วยเขานี่ มันก็จะเฮ็ดให้หน่วยลาย อันนี้คือ
อืม
สาเหตุหนึ่งใบใบของเขาเนี่ยนะครับ ขอบใบมาถูกหน่วยมันก็ลาย มันก็ดำจั่งซี้นะครับ
โอ
มันก็บ่งามคือกัน
้
อันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่ง
โอ้ๆ ๆๆเทคนิคจ้ะพี่น้องเทคนิค
แล้วก็ ครับ อยู่อยู่สวนนี่ก็จะมาย่างเด็ดออก เด็ดออก เด็ดออกแหน่ครับ เด็ดออกจากหน่วยมันก่อนที่เราจะห่อ
อืม ให้มันเหลือแต่หน่วยมัน แล้วเราก็ห่อ
ครับ ครับผมก็จะเป็นการง่ายในการอ่าปฏิบัติงานของเราภายในแปลงนำครับ
อืม โอ้ เทคนิคพี่น้องมีเทคนิคดีดีอยู่ตั่วนี่ซั้นน่ะ
ครับ แล้วก่อนที่เราจะห่อนี่เราก็ใช้เป็นอ่าน้ำหมักนมสด
โอ้
น้ำหมักนมสดมา
เอามาพ่นก่อน ใส่หยังแหน่บัดนี้คุณอนันต์
มาฉีด น้ำหมักนมสดเนี่ยนะครับ โอ้ จำบ่ได้นะครับ
เขาเขาใส่อิหยังแหน่
หลายอย่าง
มันหลายอย่างแรงบ่
ครับหลายอย่างครับก็จดไว้อยู่ครับก็จะมีคร่าวๆก็จะมีอ่านมเปรี้ยว นมเปรี้ยว นม นมจืด น้ำบักพร้าว เอ็มร้อย ผงชูรส ไข่ เออ หลายอย่างอยู่ครับเกือบเกือบเกือบเอามาผสมใส่กันแล้วเอามาหมักครับ
ผสมใส่กันแล้วมาพ่น โอ้
ผ่านการหมักเหมือนกับน้ำหมักไอ้น้ำหมักปุ๋ยหมักเราทั่วไปนี่แหละครับแล้วก็เอามา
อืม
ผสมกับน้ำฝางครับ น้ำแก่นฝาง ฉีด ฉีด ฉีดก่อนห่อ
ส่ำพ้อเพิ่นหน่วยเพิ่นงามแล้วก็
นี่ ครับ แล้วก็
รสชาติเพิ่นดีเนาะ
เห็นบ่ ในนี้มันสิบ่มีเราสามารถห่อได้เลยครับบ่เป็นหยัง แต่ว่าถ้าถ้าเราบ่มั่นใจเราก็แกะออก
อืม
แกะออกถ้าเกิดว่ามันมีเพลี้ยมีมีแมลงเราก็ใช้อ่าแปรงสีฟัน แปรงสีฟันมันขนอ่อนๆมา มาปัดมาปัดออกครับผม
ทำความสะอาดออกก็จั่งห่อ อุ้ยบ่ธรรมดาพี่น้องเพื่อสิได้กินได้อยาก
และ อ่ะนี่ครับ มาเบิ่งไส้นี่ครับ
อุ้ยพอกินละตัวนี้แม่นบ่
ครับผม
เอาเบิ่งมันแม่นไส้แดงอีหลีบ่พี่น้องบาดนี้อ้าวสิได้เห็นกันจ้า
<chuckles> อันนี้ อันนี้ก็อยู
สิได้เห็นกันบ่บาดนี้ถ้าเบิ่งเด้อเนี่ยเตรียมพร้อมค่ะพี่น้องพร้อมบ่หมอลำพร้อมละเด้อ
่ อัน
ตับ
ครับผม อันนี้ก็อยู่
นี่
คว
ของแท้เลยจ้าบาดนี้
ความแก่ของเขานี่ก็สิอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ตัวนี้แม่นบ่คะ
บ่บ่บ่ทัน
บ่ทันเต็มร้อย
บ่ทันแก่ร้อย เพราะว่าแต่ว่าลูกค้าบางคนเขาก็สิมักแบบ
อ้าวนี่บาด เขามักซ้ำนี่
มีเปรี้ยวแหน่ มีเปรี้ยวนำ
อืม
ครับ
อุ้ยสมางามแท้ขาวจูนพูนป๊าดโถเซ็ตทรงเซ็ตสินกินได้เลย
ครับผม <chuckles> นี่นะครับ
<laughs> อุ้ยพี่น้องเอ้ยของแท้เลยจ้ะมาบาดอุปกรณ์พร้อมปัวใส่แดงอีหลีบ่บาดนี่มาเบิ่งกันจ้าใส่แดงจริงไหม
นี่นะครับ นี่นะครับ
นาน
ประมาณนี้นะครับ นี่ อ่า
นี่ประมาณจักเปอร์เซ็นต์คะ
ก็จะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เราว่าไว้
อื
นะครับ
ม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าสุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็สิแดงไปเบิดเลย ความแดงก็สิออกมาแสดงให้เห็นทั้ง ทั้งเปลือกนำนะครับเพราะว่ามันก็สิออกมา
ทั้งสีผิว อ๋อ
ครับผม เดี๋ยวผมชิมให้แม่เบิ่งนะครับ
กินอ่างนาคอยอีกแล้ว
อืม
กรอบมากอืม
เนื้อเขาจะเป็นเหมือนเม็ดทราย
อืมแล้วบ่มีในแม่นบ่คะมีในบ่
ในหน่อยครับ ในหน่อยเขาใส่คำว่าในหน่อยนะครับ
ในหน่อยๆในหน่อยๆน้าวมากินอ่างนาแล้วบัดเอาเด้อตานี่ของหมอลำเด้อบัดนี้เด้อ
ครับผม นี่ครับ <chuckles>
อืมโอเคแม่บ่ขายเลยบัดนี้
ครับ บางคนลูกค้าบางคนได้กินหงเป่าซื้อแล้วก็ลืมกิมจูเลยครับ
อืม อืม
แทบจะบ่อยาก บ่อยาก บ่อยากสั่งเลย ถึงแม้ราคาจะ
อืม เลื่อนกันก็สร้าง
แพงกว่ากันหลาย ครับผม
อืม
ครับ
อืมแซ่บอีหลีพี่น้องมักสีดาหงเป่าสืออร่อยจริงๆออนซ่อนจ้ะพุ่นน่ะสถานที่หม้องปลูกเพิ่นอากาศก็โล่งเด้จ้ะพี่น้องเอาบัดนี้นอกเหนือจากหงเป่าสือแล้วเรามีพันธุ์อื่นอีกอยู่บ่คะคุณอนันต์
ครับผม สำหรับบักซีดาไส้แดงนะครับ อยู่สวนมีอยู่สองสายพันธุ์นะครับ ก็อีก อ่า สายพันธุ์หนึ่งก็คือบักซีดาแตงโมครับ
ต้นนี้แม่นบ่คะ
ครับ เป็นสายพันธุ์แตงโม
แดงคือกันแม่นบ่
ครับ แม่นบักซีดาไส้แดงคือกัน หรือว่า
ความแตกต่างมันแตกต่างกันหม้องใดรสชาติหรือหรือโตหน่วยเพิ่นหรือแนวใด
อ่า ความแตกต่างของอันนี้นะครับ อันนี้เป็นบักซีดาแตงโมจะเป็นบักซีดาแบบไส้แดงแบบมีเม็ดครับ มีเม็ด
โอ้
ครับผม
ตัวอันหงเป่าซื้อนี่มีแต่ว่าน้อย
มีแต่น้อยครับเหมือนกับ
นี่ให้ให้เบิ่งค่ะนี่นี่
ครับเหมือนกับอ่า
มีแต่น้อย
กิมจูครับ บาง
อืม
เม็ดเขาจะเหมือนกิมจู บางหน่วยก็แทบจะบ่มีเลยครับ
โอ้แต่คันแตงโมนี่มีเม็ด
แทบจะบ่มีเลย มีเม็ดครับ เดี๋ยวจะเอาให้แม่เบิ่งครับ
อ้าวมันมีพ่อพ่อเบิ่งแล้วซะบ่
เดี๋ยวแม่ถือ
เอาฝากไว้ก่อนเด้อจ้ะตัวนี้ตัวนี้เป็นหงเป่าสือนะคะตอนนี้จะตัดแตงโมนะคะ
ครับผม ครับผม
อ่านี่เบิ่งแต๊บบัดนี้ อ้าวบาด
อ่า
เบิ่งความแตกต่างค่ะ
ก็ จะบ่ทันสุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าเราก็จะเอาให้แม่เบิ่ง
บ่ทันลูกค้าอีกแล้ว นี่เบิ่งหน่วยก็แตกต่างกันเด้อจ้ะพี่น้องนี่เบิ่งหน่วยค่ะ
ครับให้เบิ่ง
นี่ลักษณะลูกก็จะแตกต่างกันนะคะ
นี่นะครับ ครับผม
ตัวนี้จะออกกลมๆคล้ายๆกันกับ คล้ายๆกับไอ้
กิมจูครับ
กิมจู
ครับ
แต่ตัวนี้สิออกหน่วยยาวๆค่ะ
ครับ
หน่วยยาวๆบัดนี้เดี๋ยวเรามาเบิ่งผิวแล้วก็มาเบิ่งเนื้อในค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งเนื้อในจ้ะพี่น้อง เนื้อในจะแตกต่างกันบ่นะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ห้าบาท ความกรอบบ่ทอบ่ทออันหงปอซื้อเนาะ
แม่นครับ นี่
เนี่ย
นี่ครับ ไส้แดงคือกันนะครับ
จะคล้ายๆกันไส้แดงเหมือนกัน แต่ว่าแตกต่างกันที่ข้างในค่ะ รสชาติต่างกันบ่คุณอนันต์
รสชาติก็ต่างกันครับ รสชาติก็ต่างกันอ่า
รสชาติก็ต่าง เม็ดก็ต่าง
แตงโมนี่จะติดเปรี้ยวหน่อยครับ นี่ครับ มันจะมีเม็ดครับ
น่าในค่ะ
ครับผม
เมล็ดเยอะ นี่แตงโมค่ะพี่น้อง
และก็อยากจะ อยากจะบอกนะครับกับ เอ่อ ทุกคนนะครับว่า รสชาตินะครับ หรือว่าความสวยงามของ ของบักซีดาเนี่ยครับ ทุกๆสายพันธุ์นะครับ ความอร่อยรสชาติดีเนี่ยครับ จะขึ้นอยู่กับการดูแลบำรุงรักษานะครับ ครับผม
สายพันธุ์ก็มีส่วน
ครับผม สายพันธุ์ก็มีส่วนแต่ว่าที่
การดูแลรักษาก็มีส่วน
ครับ สำคัญที่สุดเลยครับ คือการบำรุงดูแลรักษานะครับ
ต่อให้คุณได้พันธุ์ดีปานใดก็ช่าง
ครับผม
ถ้าคุณให้อาหารบ่เพียงพอรสชาติก็บ่ได้เต็มที่เท่าที่ควร
แม่นครับ แม่นครับ
อ๋อ
แม่นครับ
สรุปสุดท้ายก็คือขึ้นอยู่กับการดูแลรักษานำเนาะ
ครับผม
มื้อนี้ได้ความรู้เพียบเลยค่ะ คุณอนันต์ ได้หลายเลยจ้ะ ช่องทางติดต่อที่พี่น้องสิสามารถติดต่อเฮาได้เนี่ย มีช่องทางใดแหน่คะ ถ้าพี่น้องสนใจอยากมาเยี่ยมยามถามข่าวอยากโทรหา อยากถามเอาความรู้นอกเหนือจากที่หมอลำกับคุณอนันต์คุยกันแล้วเนี่ย อยากเพิ่นอยากรู้หลายกว่านั้นจังซี่นะค่ะ
ครับผม ต่อเราได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง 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 สี่ สาม หนึ่ง เก้า นะครับ หรือว่า Facebook นะครับ ของผมเองนะครับ อนันต์คำลอยเลยครับ
พิมพ์เข้าไปเลย
ครับผม
พอทันที
ครับผม
แล้วช่อง YouTube ของคุณอนันต์เด้ครับบัดนี้
ครับผม สำหรับช่อง YouTube นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวนแห่งมณีนะครับ ครับผม ตอนนี้ก็ อ่า พยายามลงคลิป อ่า เกี่ยวกับสวนของเขาเองนะครับ
เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ
เรื่อยๆ ครับผม และก็ที่สวนนะครับ ขายกิ่งพันธุ์ด้วยนะครับ และก็นอกจากที่เราจะขายกิ่งพันธุ์แล้วนะครับ เราก็ให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูก การดูแลบำรุงรักษา จนไปถึง อ่า เรื่องศัตรูพืช ทุกชนิดนะครับสำหรับบักซีดาเราครับ
ค่ะ คุ้มค่ะพี่น้อง คุ้มคุ้มติดต่อมาเด้อจ้า ถ้าอยากได้กิ่งพันธุ์ก็โทรหาเพิ่น
ครับผม
เพิ่นจะมีกิ่งพันธุ์จำหน่ายพร้อมนะคะ แล้วก็ให้ความรู้ฟรีบ่ได้คิดค่า
ครับผม
เอาตั้งแต่ค่าต้นพันธุ์เนาะ
ครับผม
คันถ้ามาหาอยู่สวนเราก็ได้เจอของจริง ได้เห็นของแท้จั่งซี้เนาะ
ครับผม
นะคะคันผู้อยู่ใกล้นะคะ พิกัดอยู่หน้าบ้านห้วยแดงเด้อจ้าคลองสาย เอ็น แปด นะคะ พี่น้องขี่รถลงมาเลยค่ะ ขี่รถลงมากะสิมาเห็นสวนมักซิดาเพิ่นเฮ็ดตุ่มกุ้มอยู่ดอกอยู่ขางๆทางนะคะ
ครั้บผมครับผม
เจ้าของสวนใจดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ขอบคุณหลายๆสำหรับความรู้ที่คุณอนันต์คำลอยมอบให้นะคะ คลิปนี้บ่ผิดหวังนะคะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์สวนหมอลำทำเกษตรและบ้านสวนแห่งมณี เดี๋ยวคลิปหน้าจะค่อยพ้อกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ